ครับผมจะช่องฉลาดวันนี้ไปเป็นจันนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวโทรเลขเสียงเดียวที่เบาที่สุดในโลกนะครับ มันเบาจริงๆนะ แต่ก็ลองฟังดูนะ
กระโดด
ฟังดีๆนะ
อืม อืม
ทุกคนเห็นไหมครับ มันเบาใช่ไหมครับ
อืม
ใช่นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวโค้ดด้วยนะครับ เราจะให้ดูตัวตัวโค้ดโปรแกรมด้วยนะครับผมนะ
อืม
จะให้ดูตัวโค้ดโปรแกรมด้วยนะ
ถ้าไปอยู่กรุงเทพก่อน
นี่ครับคือหน้าตาของเจ้าตัวโค้ดโปรแกรมทั้งหมดนะครับ
คือว่าเรา เรียน ต้องเรียนตั้งแต่โรงเรียน
นี่นะครับเป็นหน้าตาของเจ้าตัวโค้ดโปรแกรม
อืมต้องเรียนตั้งแต่ไอ้โปรเจกต์
หลังจากนั้นนะครับผมนะ เราก็อัปโหลดนี่ครับคือหน้าตาของเจ้าตัวโค้ดโปรแกรมนะครับ
ก็เป็นเสาร์อาทิตย์ ก็คือมันจะหนักโรงเรียนมันเสาร์อาทิตย์ใช่ปะ แล้วจันทร์ถึงศุกร์อะเราน่าจะเรียนถึงสักสองอาทิตย์จันทร์
นี่ครับเป็นหน้าตาเจ้าตัวโค้ดโปรแกรม ทุกคนเห็นใช่ไหมครับ
จะมีเวลาว่าง
โอเค
รู้ว่าอะไรแต่ว่า
ทุกคนเห็นใช่ไหมครับ นี่คือตัวโค้ดโปรแกรม ส่วนนี้คือตัว Arduino ของเรานะครับ ผมนะมันเบามาก จากนั้นนะครับผม แล้วก็
แต่เรียน
อัปโหลด
คือถ้า
คลิกเข้าไปครับผมนะ
ไม่ได้ไปมหาลัย
พอมันอัปโหลดแป๊บเดียว นี่ครับ พอมันอัปโหลดแล้วปุ๊บ แล้วก็
ต้องมาหาฉัน
พอมันอัปโหลดแล้วนี่ครับคือหน้าตาโค้ดนะครับผมนะ
เรียน
โอเคครับทุกคน
ไปหาไปอยากล้าง
ก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ